วันนี้ก็เป็นการลงมาสำรวจนะครับสำรวจพัฒนาการนะครับ การเจริญเติบโตของต้นข้าวนั้นมีการเจริญเติบโตงอก กี่เซนนะครับ วันนี้ก็ลงมาเหมือนว่าบันทึกข้อมูลของต้นข้าวนะครับ ไว้เป็นข้อมูลศึกษา ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะครับกำลังตกลงมานะครับ บรรยากาศด้านหลังผมนี้ก็จะเป็นที่นานะครับกำลังถอดถอดถอดยอดเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับผม ผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ต้นข้าวของเรานี้มันจะยาวประมาณกี่เซนนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ยาวกี่เซน อันนี้ข้าวไม้บรรทัดก็ยาวที่สามสิบเซนนะครับ ตัวนี้สามสิบเซน สามสิบเซนก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้า สามสิบห้าถึงสี่สิบเซนนะครับ อันนี้ครับคือต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวอัตราการเจริญเติบโตของต้นข้าวถอดยอดนะครับ หลังจากการตัดด้วยเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นวันที่สี่นะครับ หลังจากตัดวันที่สี่แล้ว อ่าครับ ฝนกำลังตกนะครับ ความยาวของต้นข้าวเราอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเซนนะครับ โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งครับที่เป็นเจนานะครับ ตัวนี้เราก็ต้องมาสำรวจอีกมุมหนึ่งกลัวว่าจะมีรูรั่วของหนูนะครับ รูรั่วของหนูครับ แล้วก็ระดับน้ำนะครับ วันนี้ระดับน้ำก็อยู่ในระดับน้ำที่ไม่เกิน ไม่เกินเส้นนะครับ ไม่เกินระดับที่เรากำหนดไว้นะครับ ระดับน้ำตามไหนาเนาะ ไม่เกินเส้น ที่เรา กำหนดไว้ ถ้าเกินเราก็จะใช้วิธีการปล่อยน้ำด้วย ท่อนะครับ ท่อระบายน้ำท่อ พี วี ซี นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คันนาของเรามันขาดหรือมันหลูนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการระบายน้ำนะครับ อันนี้คือปากปากท่อระบายน้ำนะครับ ปากท่อระบายน้ำนะครับ น้ำถ้ามันสูงกว่าระดับนี้ เราก็จะปล่อยให้น้ำระบายออกมานะครับ ระบายออกมาจากท่อ พี วี ซี ตรงปากท่อตรงนี้นะครับ ปากท่อตรงนี้แล้วก็จะระบายออกมาทาง ปลายท่อก็คือน้ำจะระบายออกมานะครับ อันนี้เป็นการควบคุมน้ำนะครับ ควบคุมน้ำให้อยู่ในระดับที่ได้เกณฑ์ของเราเกณฑ์มาตรฐานที่เราทำไว้นะครับ ถ้าน้ำมันสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานเนาะมันก็จะทำให้คันนาของเรานั้นส่งผลกระทบทำให้คันนาของเรานั้น มันอาจจะขาดได้นะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ข้อมูลการ ไม่ว่าอัตราการไหลของน้ำแล้วก็อัตราน้ำที่อยู่ในนาข้าวแต่ละไหนาด้วยนะครับ อันนี้เราจะเก็บสถิติในทุกๆเรื่องนะครับ ของการทำนานะครับ ทั้งการงอกของต้นข้าวด้วยนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาเก็บสถิตินะครับเก็บสถิติการงอกของต้นข้าวแล้วก็ ระดับน้ำนะครับระดับน้ำที่เรากำหนดไว้ในแต่ละไหนาห้ามสูงเกินระดับที่เรากำหนดไว้ถ้าสูงเกินจะทำให้คะนาของเราขาดนะครับอันนี้ก็จะให้ดูนะครับระดับน้ำ ระดับน้ำตามไหนาก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับ ถ้าสูงเกินนะครับน้ำก็จะถูกปล่อยออกตามท่อระบายน้ำตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการควบคุมน้ำด้วยนะครับวางแผนการไหลของน้ำการควบคุม น้ำไม่ให้มันสูงเกินอัตรา ที่กำหนดไว้ถ้ามันสูงเกินนะครับเราก็มันจะทำให้คะนาของเรามันขาดได้นะครับเราก็จะให้มันไหลออกมาทำปากท่อแล้วก็ระบายออกทางปลายท่อนะครับ เป็นการทำระบบน้ำนะครับดูแลเรื่องระบบน้ำด้วยนะครับการทำนานี้เราจะจะต้องดูแลทั้งเรื่องระบบน้ำระบบ การเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับสรุปก็คือเราต้องดูแลควบคู่กันในทุกๆด้านนะครับทั้งด้านน้ำด้านการเจริญเติบเติบโตของต้นข้าวของพืชศัตรูพืชด้วยนะครับเราต้องใส่ใจดูแลนะครับ ในทุกๆในทุกๆเรื่องพูดง่ายๆเนาะครับเนาะทั้งศัตรูของต้นข้าวก็คือหอยเชอรี่นะครับที่เห็นเป็นสีชมพูตรงนั้นนะครับ สีชมพูตรงนั้นก็คือไข่หอยเชอรี่นะครับ ที่มากัดกินต้นข้าวของเรานะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่เราลงมาอัปเดตนะครับอัปเดตเนาะ อัปเดต ท้องนาของเรานะครับเป็นการสำรวจอัตราการเจริญเติบโต ของต้นข้าวในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ